สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับทำเซียนเหมือนเรียนมาสำหรับคลิปนี้เพื่อเพื่อนๆที่ชอบดูบอลเลยครับ ผมมีแอปมาแนะนำเพื่อการติดตามการดูบอลที่ง่ายขึ้น และสามารถวิเคราะห์การแข่งขันได้อย่างแม่นยำ เพราะว่าแอปนี้สามารถแจ้งได้ทั้งวันแข่งขัน การยิงประตู หรือการฟาวล์ต่างๆ แบบสดๆ โอเคครับเพื่อนๆ เรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเลยให้เพื่อนๆเข้าไปที่ App Store ครับ กดด้านล่างค้นหาครับ จากนั้นเพื่อนๆพิมพ์ F O R Z A ในช่องค้นหาด้านบนครับ เพื่อนๆจะเจอหน้าแอปครับ คือแอปนี้ครับ Forza ฟุตบอล ให้เพื่อนๆกดรับได้เลยครับ เพื่อติดตั้งลงเครื่อง เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆสามารถกดเปิดแอปได้เลยครับ เมื่อเปิดแอปขึ้นมา เพื่อนๆจะเจอข้อความต้อนรับ ให้กดเริ่มได้เลยครับ จากนั้นในแอปจะถามถึงทีมโปรด เพื่อนๆเลือกทีมที่เพื่อนๆเชียร์ได้เลยครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมโปรดครับ เพื่อนๆสามารถกดเพิ่มทีมและพิมพ์ชื่อลงไปได้เลยครับ เมื่อเจอแล้วสามารถกดได้เลย แต่เพื่อนๆต้องดูรายละเอียดนิดนึงนะครับ ว่าเป็นทีมชายหรือทีมหญิง เพราะว่าแอปนี้มีทีมค่อนข้างเยอะครับ มาจากทั่วโลกเลย และมีทั้งชายและหญิง เรากดเลือกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วมาต่อกันครับ กดถัดไป เมื่อถึงตรงนี้เราสามารถกดติดตามทีมอื่นๆได้ด้วยครับ ซึ่งการกดติดตามจะทำให้เพื่อนๆเข้าถึงข้อมูลของทีมนั้นได้ง่ายขึ้นครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูต่อไป ซึ่งในตัวอย่างนี้ ผมจะติดตามทีมอาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และลิเวอร์พูลครับ จากนั้นกดถัดไป ในหน้าถัดมาจะเป็นการเลือกติดตามนักเตะ เราสามารถเลือกนักเตะในดวงใจเพื่อติดตามเพื่อตามข่าวในหน้านี้ได้ครับ ในตัวอย่างนี้ผมยังไม่เลือกใคร กดถัดไปครับ พอมาถึงหน้านี้จะเป็นการสรุปครับ กับทีมที่เราเลือกไปให้แจ้งเตือน ซึ่งผมจะแสดงให้ดูต่อไปว่ามีอะไรให้แจ้งเตือนบ้าง จากนั้นกดถัดไปครับ เพื่อนๆจะเจอกับหน้าที่ให้เสียเงิน เพื่อนๆสามารถกดข้ามไปได้เลยครับ เพราะฟังก์ชันส่วนใหญ่ที่เราใช้ไม่ต้องชำระเงินก็สามารถใช้ได้ครับ จากนั้นกดอนุญาตแอปให้สามารถแจ้งเตือนได้ มาถึงตรงนี้แอปจะโชว์หน้าหลักซึ่งมาจากทีมที่เรากดติดตามไว้ ซึ่งจะโชว์รายละเอียดต่างๆ เช่น แมตช์ที่เพิ่งผ่านไป หรือแมตช์หน้าที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือเพื่อนๆสามารถกดปฏิทินด้านล่าง เพื่อดูรายการการแข่งขันของวันนี้ หรือวันถัดๆไป ตามวันที่ด้านบนได้เลยครับ ผมจะขอกลับไปที่หน้าหลักอีกครั้ง เพื่อสาธิตการแจ้งเตือนให้เพื่อนๆดูครับ เมื่อเข้าไปเรียบร้อยแล้ว เราเลือกที่ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และกดตรงรูปกระดิ่งครับ เมื่อกดเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เราสามารถเช็คได้เลยว่าเราต้องการแจ้งเตือนอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น หากเราเลือกผู้เล่นตัวจริง เมื่อเริ่มการแข่งขัน แอปจะส่งข้อมูลของผู้เล่นตัวจริงที่ลงเล่นมาให้เราทราบครับ และย้อนกลับไปที่แมตช์การแข่งขัน เราสามารถเช็คได้เลยครับ ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างในการแข่งขันนั้น ใครยิง ใครได้ใบเหลือง ใครได้ใบแดง ทำฟาวล์อะไร จะมีขึ้นหมดในหน้านี้ครับ กลับมาที่หน้าหลักครับ ผมจะสอนวิธีการเพิ่มหรือแก้ไขทีมที่เราเลือก ให้เพื่อนๆกดด้านขวาแก้ไขครับ หากเราต้องการเพิ่ม สามารถพิมพ์ชื่อทีมลงไปในหน้านี้ได้เลยครับ อย่างในตัวอย่างผมจะเพิ่มลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลเข้าไปครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วกดเสร็จสิ้นครับ เมื่อเรากลับไปหน้าหลักอีกครั้ง จะมีทีมที่เราเลือกไว้เพิ่มเติมเข้ามาครับ ซึ่งจะทำให้เราค้นหาทีมที่เราติดตามได้ง่ายครับ และก็สามารถดูสรุปข้อมูลด้วยจากแมตช์ที่เพิ่งเตะไป หรือกำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งนอกจากทีมแล้ว เพื่อนๆยังสามารถกดติดตามทัวร์นาเมนต์ได้ด้วยครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่หน้าปฏิทิน และกดแก้ไขด้านบนครับ ซึ่งในหน้านี้เพื่อนๆจะเห็นทัวร์นาเมนต์หรือรายการถ้วยมากมาย ที่ทีมจะไปแข่ง เพื่อนๆสามารถเลือกที่จะเพิ่ม หรือลบได้จากตรงนี้ครับ ซึ่งในบางรายการแข่งขัน เราไม่ต้องการทราบ เราสามารถกดลบจากตรงนี้ได้เลยครับ อย่างในตัวอย่าง ผมจะเลิกติดตามการแข่งขันในถ้วย Community Shield สามารถกดเลิกติดตามได้เลยครับ หรือจะเป็นคาราบาวครับ ก็สามารถกดเลิกติดตามได้ครับ จากนั้นกดเสร็จสิ้นครับ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะไม่พลาดการติดตามทีมโปรดแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นใครยิงเข้า ใครลงสนาม ใครฟาวล์ ในแอปจะแจ้งเตือนให้เพื่อนๆทราบแบบเรียลไทม์สดๆเลยครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือเห็นว่ามีประโยชน์ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe ให้เราหน่อยนะครับ วันนี้ทำเซียนเหมือนเรียนมาขอลาไปก่อน สวัสดีครับ